ครับเกาะพะงันเนี่ย ผมมอบให้ท่านพลตำรวจเอกสำราญนวลมาเนี่ย เป็นรองผบ.ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยลงไปที่สุราษฎร์ธานีแล้วนะครับในส่วนตัวที่ผมดำเนินการอยู่เนี่ยได้ให้สปชกคือปราบปรามคนร้ายข้ามชาติเป็น center ในการปฏิบัติเพราะผมไม่ได้ให้ดำเนินการแค่เกาะพะงัน ในอดีตเรามีที่อำเภอปาย แล้วก็ยังมีหลายพื้นที่ที่เราต้องมีการตรวจสอบ ได้มีการเน้นย้ำไปที่ตม.ท่องเที่ยวตำรวจพื้นที่และอาจจะต้องบูรณาการโดยอาศัยกำลังตชด.เข้าร่วมมีการตรวจสอบครับแล้วก็ผมนำเรียนว่าขณะนี้มีการรวบรวมข้อมูลอิสราเอลที่อยู่ในประเทศไทย นะครับประมาณสัก สามหมื่นสองพัน กว่าคนนะครับเป็นระยะสั้นคือมาท่องเที่ยวทั่วไปประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับอีก ห้าพัน เนี่ยเป็นที่มาแบบศึกษามาประกอบอาชีพผมเน้นย้ำให้ตรวจสอบทั้งหมดนะครับหากรายใดผิดกฎหมายให้ใช้กฎหมายนำนะครับแล้วก็เข้มข้นในเรื่องการตรวจสอบและการดำเนินคดีซึ่งทุกพื้นที่ก็มีการดำเนินคดี เยอะมากครับทั้งในเรื่องของการจราจรทางบกการประกอบอาชีพนะครับการพักอาศัย overstay ก็มีผลงานการปฏิบัติที่ส่งกลับมาอย่างชัดเจนซึ่งได้มีการเน้นย้ำในเรื่องของการกำหนดมาตรการและการปฏิบัตินะครับวันนี้ทั้งทุกหน่วยได้รับทราบหมดแล้วครับ